ทีมงานเฮาเพ่เพ่เพ่ของแท้ นี่ ทีมงานเฮากองปราบปลา เอา เว้ยยกเบิ่งดู โอ้ย คักเถอะวะ นี่ โอ้อยู่ที่สีเสือเลยครับหมันมันนี่ อยากได้สั่งครับได้คือกัน โอ้ย
สร้างสีชมพูเลยว่าบ่มี
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกว่านี้ไงผมผมห้าวถือของกันโอ้ดีใจแห้ง อ่า ผมเดี๋ยวว่าพายเบิ่งปลานิ่นไง เฮ้ยยะ
โอ้แน่มึงบ่ติดหนักหนัก
เอาปลานิ่นไงกันมาดูหัวหน้า
ตัวใหญ่
ไหนวะ
นี่ปลานิ่นใหญ่
ตัวใหญ่มัน
นะ ปลาสแป้น
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องกองปลาปลา ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ วันนี้เรามาเยือนศรีสะเกษครับ บ้านน้ำอ้อม ตำบลว่านคำ อำเภอราษีจังหวัดศรีสะเกษครับ บัตรห้าร้อยครับตอนนี้เพิ่นได้อยู่ หกสิบแปดคน คนละห้าร้อยบาทครับ อ่า ตามมาเบิง มื้อนี้พามาเบิงผลงานป้าบุญ น้องกับประมาณเจ็ดไร่ครับผม เจ็ดไร่นะ ถือว่า ก็ถือว่า บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีว่านครับ ปลาก็จะเป็นปลานิ่นปลาจีน ประเภทนี้แหละครับ อ่าเขามาตามเบิ่งว่าเพิ่นสิ ได้กันปานใดอ่า ลงแพแล้วครับตอนนี้ลงแพเรียบร้อยนั่งทาแล้วครับเหลือเหลืออีกทีสุดท้ายครับ เหลือเสี้ยนป๊อบอีกทีสุดท้ายเพิ่นกำลังมา เดี๋ยวเพิ่นลงเอาค่อยมาลุยกันมาเบิ่ง อ๋อ เดี๋ยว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 พาไปเบิ่ง สู้หมดว่านอกกล้องคอยนี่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 ครับ นี่ไอ้หนุ่มผมยาว สร้างนองครับสร้างนอง เมื่อนี้น่าจะเป็นตัวเต็งครับ ในหนอง เต็งแคมเต็งแคม อ้าว
เอา
เพิ่นลอยวานอ้าว
เอาโลด
วานกับวานอ้าววานกับวานครับ ตามไปเอาวานวานวานกับวานเอา ลุยครับ ลุยครับลุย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  โอ้ลงแพ้มาตั้งแล้วก็มีบอบบี้แต่นี่ตน
นี่แต่นั่งแค่นี้เดี๋ยวคนก็ลูกออก
เดี๋ยวผมจะไปลงกันไว้
คนละสองผืนครับ
กรรมการถือไว้เด้อ
คนละสองผืน
ตอนนั้นขึ้นมาจำ
นะตอนนั้นขึ้นมาจำ
มาเบิ่งดอกแรกแห้งมันครับเป็นยังไงเป็นยังไงป้า เป็นยังไงเป็นยังไงป้าเป็นยังไงยกขึ้นสูงๆเด้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา ดอกแรกแหกมันครับผม เฮ้ยอะเอียะเอียะ เอาที่ละ อือ
มัน
โอ้ โอ้โหปลายังนี่ ปลาในครับปลาใน ปลาในปลาในโอ้ยปลาในท้องครับ โอ้ ดอกแรกแหกมันครับเพิ่นนี่
ปลาตะเพียนหลายเด้อว่ะ
ปลาตะเพียนครับนั่นปลาตะเพียน เจ้านี่ครับเจ้านี่มาแล้วหันหลังให้นี่ครับ กำลังสาว หนึ่งสองโอ้โหโอ้โห
โอ้เจ้าได้เถอะ
โทษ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 
ไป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 
ปลานวลจันทร์ครับวันนี้เจ้านี่ปลานวลจันทร์ครับ ไอ้เพื่อนครับไอ้หนุ่มผมยาว สร้างหนองครับ
โอ้โหโดนรอปลาปลาแล้วรอฟังหลายเด้อ
เอาเอาเอา
ปลารอฟัง
เอาครับเอา
คนรอฟังมันหน่อย
โอ้โดนรอฟัง
มาลุ้นผลงานของสร้างหนองครับไอ้หนุ่มผมยาว
โอ้
อุ้ย
ข้างเรือสร้างหนอง
อุ้ยยา สร้างหนอง เจ๋งก็ครับเซียนก็คือเซียน รับรองว่าเซียนบ่คือเซียน อ้าวเบิ่งบ๊อบบี้ สงสัยสิแหแรกกันวะ แหแรกครับแหแรกของบ๊อบบี้แต่แหสามของพี่น้องผู้อื่นเพิ่น
อ้าวโอ้เดียวเลยมาดิ้นไงกูน่ะมาไหนกูน่ะ
โอ้
ได้อีกแล้วกูเดียว
โอ้ยเจ้านี่
ป้าขึ้นอยู่นี่ไหมรอฟังไหม
ปลาอยู่รอฟังครับ เอาออก
เอาครับเบิ่งแหนี่ครับ
ป้อมนั่นลัก
เบิ่งแหลาย โอ้ยเบิ่งแหลายครับ
ตึกตักบ่
โอ้โห เอาละ แหลายรุ่นนี้กำลังฮิตครับสีนี่กำลังฮิต ผู้ใดว่ามีถือว่าเชยอะครับ ผมเบิ่งแหลาย หนึ่งสองสามไปเออโอ้โห อ้าวเอาเบิ่งผลงานเล่าครับวันนี้ โอ้ยบ่เบี้ยยกน้องยกยกยกจากบาทเนี่ย บ่โอ้ยบ่ยกให้เบิ่งแน่นอน อุ้ย เสียดายเด้ ครับมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งผลงานเล่าเป็นยังไงนอ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โยกแล้วครับโยกแล้วโยกแล้ว โยกโยกหมุนหมุนอืดอืดอืด โอ้ยโอ้ ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่โอ้โหโอ้ยโอ้ย คักคักคัก งามครับไม่ได้ตัวงาม อ้าวตามมาตามมาเบิ้ง ตามมาเบิ้งแหไล่พื้นครับ ที่ว่านเมื่อกี้เลยนะครับอ่ามาแล้วครับ ตัวแรกเห็นแล้วครับตัวแรกเห็นแล้วดิ้นแล้วครับ
มีสวายเนาะ
อืมปลายังนอนนี่เนาะ
บ่ได้ปล่อยเขาบ่ได้ปล่อย
นิ่นเนื้อปลาจีนครับปลานิ่นเนื้อปลาจีน ลองเบิ่งครับโยกครับโยกโยก โยก โอ้เขาเจ้าโยกดีเอาดึงกันมาแล้วครับดึงดึงโอ้โห โอ้โอ้ยโอ้โห เจ้าเฮ้ยตบมือแล้วครับสดๆดีกว่านะ เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้โหสร้างน้องสร้างน้อง
โอ้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไปว่าโอ้ยหนุ่มผมยาว วาดสั่งน้อง โอ้ย เต็มเต็ม เอ้ยแจ๋วเหรอวะ แช่มคือแช่มครับ เอาลองเบื้องขางฟังครับลองเบื้องขางฟัง
เอาครับกาแฟ
ครับ โอ้ย เอาเบื้องขางฟังลองเบื้องจักบาท
น้ำเบิ้ลไปละ กับน้ำเบื่อบ่
เอาป๋าดึงกันมา ดึงกันมาป๋าดึงกันมา หันมาตั้งพี่หันมาตั้งพี่โอ้ยอ๋อ โอ้ยโอ้ย ปลาท่วงอีกแล้วครับ
เรือปลาไหน
ปลาท่องอีกแล้วปลาท่องอีกแล้ว ว้าแล้วคือหมานแต่ปลาท่องพี่น้อง โอ้มีปลาใน ว้าว
ไม่ขาว
โอ้ ถือว่า ถือว่า มื้อนี้ ผ่านครับ เพราะว่าถือทุกดอกอยู่ครับ ว่านไปคนละเจ็ดแปดบาทก็ถือทุกดอกครับ
เออรุ่นนั้น
ในภาพร่วมน่าจะผ่าน ไปได้ด้วยดีครับ เป็นปลานิ่นปลาใน ปลาจีน ตะเพียน ในราคาห้าร้อยน่าจะผ่านครับเดี๋ยวถามว่าเบิ่งภาพร่วมบทสุดท้ายครับ มื้อนี้ปลาบุญทำดีอ่า
จัดให้
นี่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 
จัดให้
ว้า
ลอง
น้องเพิ่นครับวันนี้น้องเพิ่น อ้าวถ้าเบิ่งเพิ่นห่าวซะก่อนครับอีกจักบาทหนึ่ง ถ้าเบิ่งบ๊อบบี้ห่าวซะก่อน อ้าวว่าตอนนี้ห่าวง่ายนี่สิปลดบ่
ปลดปลา
โอ้สิปลดปลาก่อน ก่อนสิห่าว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนเพิ่นห่าวพอดีมีมีไอดอลผมมาครับอ่าสวัสดีเช่นกันครับ
จอมยุทธมาสั่นมาไทย
โอ
นะครับท่านท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำอ้อมมาเอาน้ำแน่ท่านผู้ใหญ่บ้านน้ำอ้อมไอ้เราบอกน้ำแน่
้สวัสดีครับผม <laughs> อ่า
เออ
ไอดอลครับไอดอลอ่า
ยังยังมีอีกบ่อหนึ่งสองเหนะครับถือทุกคนเลยถือผู้เราหลายบ่อมูล้ค่า
โอ ยเหียเหลือง
ถือมาตลอดเลยสิก็เป็นชั่วโมงหรอ
ลืมเบิ่งครับลืมเบิ่งเบิ่งบ่ทัน อ้าว
บ่ครับก็ได้อยู่ดอกหมื่นก็โอ้ประเด็นนี่ต้องมักโดนเติบเลย
ครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่สิหนาวครับ
มักโดนมันสิเข้า
คล้ายๆกับว่าฝนตก แต่หางบ่ตกเด้
บ่ได้อยากหนาวมาหาปลาบนเด้อแต่มาหาปลาบนยามใดฝนตกยามนั้น
แต่หางหนาว
หนาวยามนั้น
อ้าวปล่อยป่าลงน้ำเราทั้งนั้น
โยนมาดิ
มันได้หลายโพดว่าหือ
ใส่มาถือ
ปล่อยถิ่มเลยว่าท่าน เอาละว่าท่าน เอามาเบิ่งแหไล่ ย่ำมาเบิ่งแหไล่อีกรอบหนึ่งครับ
ได้คนก็ถืออยู่ว่าเศร้า
ย่ำมาเบิ่งแหไล่อีกรอบหนึ่ง แล้วสิมานบ่ ฮึดฮึด
คนบอกคนมาอยู่ในฟังหลายมันก็เลยแลนไป
น้ำไป
โอ้ยดึงขึ้นมา
นั่นหัวมุมนั่นน่ะ
ว้า ดอกนี้เราบ่ได้ครับอ้าว ย่ำมาเบิ่งรอบบ๊อบบี้อีกหนึ่งรอบ ฮึดฮึดฮึด ฟังการสั่นสะเทือนของแหนะครับว่าป่าถือคือบ่ จังหวะเพิ่นเล่งกันว่าเป็นยังไง ป่าถือคือบ่ถือสัมผัสจากแหครับ มันสิหูซึกเลยครับ ฮึดฮึดเอา เป็นยังไงเป็นยังไง เออจะขึ้นพร้อมกันเด้อสองคนนี่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าขึ้นอย่าเฝ้าขึ้นโอ้โห โอ้โหมาหนึ่งตัวกันครับนี่ หลายรอบแล้วครับบัดนี้ยังแต่ว่ายังถืออยู่ครับ เอาเบิ่งแหฟังครับเบิ่งแหฟัง เบิ่งแหฟังเบิ่งแหฟังเบิ่งแหฟังครับเบิ่งแหฟัง โอ้ยแหฟังออกซ้ำออกตัวหนึ่ง ออกตัวหนึ่ง
อ่าทั้งฟังนี่ก็ได้กันนี่
เอาละตัวหนึ่งก็เอามันเหลือจักตัวเก่า พาเบิ่งปลานิ่นใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะโลกกว่าครับ อุ้ยตัวใหญ่อีหลี ข้างแดงเลย อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นมันข้างแดงครับ อู้งามครับตัวนี้ โลสองได้เยอะหรอครับ น่าจะผ่าน ขึ้นมาขึ้นมามันหนาวแล้วเร็ว เอ๊ะบัวนี่ มันบ่จักหนาวบ่นี่เหรอ โอ้โหครับ อ่า อุ้ย รุ่นครับรุ่นครับบ่มีแต่ป่าเลยครับมีหอดเป็ดน้องนี่ อุ้ยวายเอ้ยอะ โอ้ เข้าทางของเราเว้ย อ่าเจ้าครับเจ้า เบิ่งหัวหน้าวุฒิเฮาครับ จัดมาหัวหน้าหนึ่งสองสามไปเอ้ยอะโอ้ย เอา เอาเบิ่งผลงานเล่าจากน้อยนี่ละ โอ้ครับ เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งสองผืนนี่ครับไผสมานร่วมกัน สองผืนนี่ละ โอ้โห มาเท่าไรน่ะโนหนามาเท่าไรมาตัวหนึ่งวะ แต้มหนึ่งวะ หนึ่งแต้มโอ้โห เอามาเบิ่งผืนนี่ครับบัดนี้ สิสู่ผืนนั่นบ่ อ่า ผืนนี้บ่บ่มีแต้มครับ สู่พื้นนั้นบ่ได้ เอามาเบิ่งหัวหน้าเอา ตอนเฮา อันหนาพี่เด้อหัวหน้าเด้อ ฮึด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  ดึงแล้วครับอยู่ข้างปลาก้อมนี่ละ สัวรถกับปลาก้อมนี่ เอาเอาขึ้นมาหัวหน้าอึดอึด แตกสวดแตกสวด โอ้ยอ่า เอาท่าเว้ย เดี๋ยวผมพาเบิ่งปลาก้อมครับ เอ้ยสงสัยเพิ่นถือกป่าเพิ่นยิ้มเว้ย เฮ้อเฮ้อเอ้ย ปลาก้อมแหเปล่า มึงแหฟังครับ โอ้โหตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนครับตะเพียนตะเพียนกับในครับในท้อง อุ้ยในท้องงามครับ เป็นตะเลี่ยงตะหักตะหัก ปลาสันครับ ปลาสันเน่านี่แหละครับเอามาปลาหนึ่งสองสามไปโอ้ บุรีวันวันเหียแตกดีเลย เอาไปเบิ่งผลงานเราครับแป๊บเดียว โอ้โห เอามาเบิ่งครับมาเบิ่ง ผลงานของปลาสัน โดดแล้วไม่เห็นเล่าแล้วข้าไปปลูกต้นมันครับ ขับรถไถ เราบ่มีเวลาไอ้ซ้อมมือนะไอ้แหนะ โยกมาปลาโยกมา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จะเฝ้าดึงความกันที่แหละมันทายว่าท่านได้ดึงทีละคนเนี่ย มา ฮึดฮึดเบื้องของปลาสันนั่นครับโอ้ย ปลาตันครับปลาตันปลาตันไงโอ้ย <laughs> โอ้ยปลาสันได้ปลาตันครับตามมาเบิ่งปลากรอบอีกรอบนึงครับ ได้ข่าวว่าปลาใหญ่ว่าท่านของใหญ่เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ของใหญ่ใส่มันไปใส่เหมือนของใหญ่เจ้านั่น มันออกบ่ มันออก โอ้ย แต่เสียดายแต่เสียดาย เอามาเบิ่งครับอีก อีกปลาเราเป็นยังไง เป็นยังไงปะ อุ้ย เราเอาแตะบัวเลยครับเราไม่ต้องการปลา บ่โอ้ เราใส่ถุงหมดแล้ว เราใส่ถุงหมดแล้วบัวคือของแถมแล้วครับ กำละสิบบาทครับบัว เอาไหมครับมาเบิ่งเสี้ยนแหในอนาคต สืบสานครับ สืบสานไป เป็นทอดเป็นทอดไป เอา อ่า เอาหนึ่งสองสามไปไอ้ยา แหนี่ว่าเป็นแหเอ็นปกติแหเอ็นพีอีคนนั้นนี่นะ ของแพงนะครับนั่นเนี่ย แหซี่ศอกแต่ของแพงครับพีอีครับ เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ยบาทนี่บ่ได้จักโต เราได้แต่ปลาเนื้อแข็งไหมพี่ผลงานเรานี่กระสอบพี่ครับ ว่าเป็นตัวน้อยๆเด้ครับเด้อ โอ้ยเฮ้ยล่ะ วายโอ้ โอ้โหเราได้ปลาใหญ่ โอ้ เจ้าคือสุดยอดเถอะวะ โอ้แม่ได้โอ้ยข่อยว่ามันเจ้าได้ เอา เอาเอาสู่ต่อไปจักหน่อยก็เซียน เบิ่งปลานิ่นครับ โอ้ย
แม่สามแสนหาครับ
แม่สามแสนห้าครับ
ตัวใหญ่ครับ เอา
ผมก็พ่ออยู่นี่แหละ
บ้านน้ำอ้อมป้าบุญ
ขอบคุณปลาบุญได้ปลาบุญได้
มันป้ามันมันอยู่มื้อนี้มันอยู่ เอาเดี๋ยวผมเบิ่งทีมงานเฮาเพ่เพ่เพ่ของแท้ นี่ ทีมงานเฮากองปราบปลา เอา เอาเว้ยยกเบิ่งดู โอ้ย คักเถอะวะ นี่ โอ้อยู่ที่สีเสือเลยครับมันมันนี่ อยากได้สั่งครับได้คือกัน โอ้ย
สร้างสีชมพูยังว่าบ่มี
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกว่านี้ไงผมผมห้าวถือของกันโอ้ดีใจแห้ง อ่า ผมเดี๋ยวว่าพาไปเบิ่งปลานิ่นไง เฮ้ยยะ
โอ้แน่มึงบ่ติดหนักหนัก
เอาปลานิ่นไงกันด้วยเบิ่งดูหัวหน้า
ตัวใหญ่
ไหนวะ
นี่ปลานิ่นไง
ตัวใหญ่มัน
นะ ปลาสักแป้น
เบิ่งปลานิ่นจอมยุทธครับ ผมห้าวได้ดิ
บ่เกินหกร้อยครับเป็นหนองแบบ
แก้วเสร็จได้นี่มึงเนี่ย จนว่าแดงจะครึ่งครับเฮ้ย
รับแท้นี่ก็
สุดยอดสุดยอด
จำกัดแท้นะ
เอาจังไดเฮากะมื้อนี้กะขอจบคลิปเนาะครับเนาะ
ประมาณบ่เกินบ่เกินบ่ถึงเดือน
อ้าวขอจบคลิป โอกาสหน้าพ้อกันไหม อาทิตย์หน้าเจอกันครับนนท์พ่อแบงอำเภอตะการพืชผล อ้าว คลิปนี้กะ กลับเมื่อบ้านเดี๋ยวเบิ้ง เบ้ยคนสวยเอออ้าวกราบสวัสดีครับ พ้อกันไหมโอกาสหน้าสวัสดีครับ